คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ผมมาเปิดตู้10เพชรได้ดูแล้วกันนะว่าโคตรคุ้ม กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่ช่อง Artornative นะครับคลิปนี้นะหรือที่ผมไม่เจอนานนะครับผมเป็นไม่ได้ไลฟ์เลยนะช่วงนี้ติดภารกิจนะครับผมแน่นอนครับตู้10เพชรที่เข้ามาเป็นตู้กาชาฤดูใบไม้ร่วงนะเป็นตู้10เพชรที่ไม่เหมือนกับตู้10เพชรที่เรา เคยเปิดนะครับผมเพราะว่าตู้นี้นะมันมี legend เยอะมากนะครับเดี๋ยวคลิปนี้รีวิวตู้นี้ให้ดูผมเชื่อว่าหลายคนเปิดแล้วล่ะนะเนื่องจากว่าผมแบบเพชรไม่พอนะต้องไปเติมเพชรมานะครับผมก็เลยทำคลิปช้าไปนิดนึงนะเดี๋ยวเรามาดูนะผมมีเปิดได้หมด25รอบนะแต่ผมเปิดไปแล้วผมเปิดไป1ครั้งนะก็ได้ประมาณนี้นะครับผมคือแบบคุ้มมากนะทีนี้ครับผมมาดูนะคือหน้าตู้เนี่ยมันมีคือหน้าตู้มันไม่สำคัญอะ <laughs> อาคูบะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่น่าสนใจนะที่มาดูว่ามันมี legend เยอะมากนะแคคเกอร์ฮูฮูจินเบนะครับผมแล้วก็มีคิงนะฮะมีเทโบเมาโก้วิ่งแดวิ่งเขียวนะครับผมเพจวันทำ100 0มีครบนะครับผมชิริวโซบะจัดโนแจ็คมีหมดควีนโอเยอะไปหมดที่นี่เดี๋ยวผมพาไปดูเรื่องของโคล่าก่อนนะครับผมคือตู้นี้สำหรับ ID ฟูๆแล้วเนี่ยมันจะได้โคล่านะครับ ซึ่งโคล่าเนี่ย มันเอาไว้เอาดูตรงไหนวะซึ่งโคล่าเนี่ยมันเอาไว้ เปิดนะครับผมเรื่องของ ทำบูตตันไม่ใช่เปิดทำบูตตันนั่นเองนะทำบูธ3ทำโอบูธที่คุณอยากจะทำกันนะครับผมซึ่งตอนนี้โคล่าผมมีอยู่ 5,100 เดี๋ยวผมจะเปิดอีกทั้งหมด 24 รอบเลยนะครับผมมาดูว่าสุดท้ายโคล่าผมจะได้เท่าไหร่คุ้มที่สุด มาแล้ว 24 ครั้งไปดูนะว่าได้อะไรบ้างเปิดเลย10เพชร ตึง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 นะครับผมฮึบมันทองอยู่แล้วนะฮะมันไม่มีไม่ทองนะมัน10ตัว โอเคนับแดงหมดมีดำด้วยนะฮะไคโดนี่เห็นไหมคุณดูความตึงนะ legend มีไคโดแล้วนะครับผมเกลือเกลือได้เกลือได้ เมาโก้เขียวเห็นไหมและเป็นเรื่องของอูรุส เวล100เนี่ย legend ผมมีตัวหนึ่งที่ยังไม่ร้อยอย่างเงี้ยผมก็ได้เวล100คุ้มมาก คุ้มมาก โอ้โห โอเคมาต่อ ดูแบบยาวๆฮะ โอเคกดข้ามทมินพึบอุ้ย legend ได้กี่ตัว อ๋อได้จัดนะครับผมเดี๋ยวโอ้ อันนี้เกลือฮะ step เยอะไปหน่อย โอเคกดข้ามทมินฮึบ อู้ อุนติ โอ้ขยะสองตัวเย็ดเก้โอเค มาลุ้นนิดนึงนะฮะมาดูหน่อย ว่าได้อะไรนะครับทองมีธงทองอันหนึ่ง คูมาแล้วธงทองนี้การันตี regen สายวิ่งใครวะ ฮึบ อ๋อหน้าตู้ โอ้โหหน้าตู้ไม่ work เลย โอ้ช็อปเปอร์2ตัว ฮึบคิตารุ และคิตารุอีกหนึ่งโอ้โห เอาจริงนะเปิดยังไงก็มันนะตู้นี้นะเปิดยังไงก็สนุก ลุยต่อ ฮึบจะมีทองไหมถ้ามีทองคือได้หน้าตู้มีทองมาตัวหนึ่ง แครอทสเต็ปเปลอสได้อยู่จินเบได้อยู่เนี่ยมันมี regen เฮ้ย yes อยากได้รอบุกรอบุกยังไม่ลอย yes มาโล่รอบุกอีกตัวหนึ่ง ใส่มัดปุ๊บอ๋อชอปเปอร์ S ไอเสือโอ้ยกับและเป็นสายวิ่งฮาคุบะอีกแล้วนะครับผมเอามาทำอะไรวะ แม่งเอ้ยเอามาทำอะไรวะตอนนี้โคล่าผมแน่นเลยนะอีก19 ครั้งเว้ยโหคลิปนี้เหมือนจะไม่ยาวแต่แม่งยาวเว้ย <laughs> มาต่อฮะ จริงๆมันก็ไม่ได้เกลืออยู่แล้วนะตู้นี้เฮ้ยมีทองอย่างนึงไหม ขอรอบุกหน่อยรอบุกโอ้ยมาเจแลนและเป็นโอเว่น หน้าตู้มัน ไม่ดีเลยโคล่าจุกๆโคล่าจุกๆเนี่ยคุณดูความคุ้มนะ คุณดูความคุ้มเองนะผมมาบลูก อึ๊บวิ่ง อึ๊บและโอ้หมดแล้วนะครับผมหมดแล้วโอเคเหลือ18 ครั้งฮะผมจะมี180พอดีเพชร น้อยมากช่วงนี้นะถา โอเคไปต่อ ฮึบ มาละ ไม่มีทองเลย ไม่มีทองก็ดีแล้วไม่ต้องมีควีน โอ้ตู้นี้มันดีจริงๆฮะอีนะสเต็ปสเต็ปสเต็ป โอ้โห regen regen กากสเต็ป regen กากสเต็ปโอ้โห เกือบ อันนี้ถามว่าไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> ไม่ดีเท่าไหร่ อยากได้รอบุอีกได้ไหมจะได้รอบุอีกไหมอ่ะ รอบุยังไม่ร้อยเลยอ่ะ มีทองมีดำด้วย ฮึบโอ้โหมาไว้ regen เปิดมาเลยจั่วหัวมา regen ต้องปิดด้วย regen หรือเปล่า และสเต็ปสเต็ป เป็นวิ่งแล้วโอ้โหวิ่งและสุดท้ายใคร ธงดำแต่ได้ regen โอเคปิดด้วย regen จริงๆด้วยแต่ว่า regen กากนะครับผม โอเคขอตัวใหม่ๆหน่อยรอบุกรอบุกมันก็ไม่ใหม่หรอกรอบุกแต่อยากได้เฮิบสวย เอเนล เพโลนา จินเบอ้วน โอ้ไอเทียนโอ้โหไออ้วนอีก ไออ้วนลงพุงโอ้ยแม่งเอ้ยสเต็ปสเต็ปและสเต็ป ไอเวนสเต็ปอ๋อมี regen ตัวหนึ่ง คือจินเบโอ้ดีใจมากดีใจจริงๆ มาใครได้ตัวอะไรคิดผมเพิ่มมาหน่อยนะตัวแบบคุ้มๆของคุณอะไรอย่างเงี้ยคุณว่าจะได้ตัวอะไรคือดีผมมันฟูแล้วมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่ว่าเราเอาโคล่านะ เราจะได้ไปดาวแจ็คสวยเปิดดูได้หรือเปล่านะฮะแจ็คและอุ้ยมอนเตอร์พอยต์ โหต้องบอกว่าตู้คุ้มมากนะครับคือคุณอยากทำซับมันต้องตู้นี้เฮ้ยนามิได้อยู่ นามิตัวเก่าฮึบ เรียบร้อย legend ตัวนี้ได้อยู่ตัวนี้ มาต่อโห คุ้มนะต้องบอกว่าคุ้มมากๆอาภูแมว ไอ หลงโอ้ ใครเนี่ยฟีบุกเฮ้ยฟีบุกได้นะโอ้ย legend 2ตัว legend อีกแล้วนามิและหมด step นี้ถือว่าดีถือว่าดีฮะ legend มีกี่ตัววะ1 2 legend 2ตัว3เนี่ยนี่ legend ตัวนะนามิโอเคไปต่ออีก13รอบ เห็นไหมขนาดผมยังต้องเปิดนะ ID full แค่ไหนก็ต้องเปิดเพราะเราต้องเอาโคล่านะครับ อึ๊บ คาคุสโมก จินเบ ชิริวแดงชิริวแดงยังไม่ได้โอ้เพจวัน และคิง อุ้ยได้ legend อุ้ย3ตัวแล้ว4ตัวและอุ้ยนึกว่าได้อุ้ย step นี้ถือว่าใช้ได้ ไม่ไอชิริวเนี่ยผมยังไม่ร้อยนะในเลเวลแบบกากมากนะครับผม โหเลยก็ถือว่าใช้ได้นะเพจวันก็ได้อยู่นะใครอยากได้เพจวันตู้นี้มีนะ มาต่อ นานมาก มีธงดำด้วย โอ้ยฟรีรอ คุ้มอู้หูมาแล้ว legend 2แล้ว legend 3มาเจแลน legend 4เฮ้ยได้ อู้จินเบผมยังไม่ร้อยตัวเมื่อกี้ ใช้ได้อู้ legend เพียบโอ้โหเลลี่เฮ้ยได้นะเนี่ยจินเบผมยังไม่ร้อยฮะ90โอ้โห คือตอนนี้ผมลุ้นรอบุกกับจินเบตัวเนี้ยอยากให้ร้อยผมเลยแค่11ครั้ง โอเค ไป ไม่มีทองโอเคเราไม่อยากได้นะไอ้หน้าตู้ขี้เปียกควีนเนี่ยใครอยากได้100ควีน คิดตัวนี้ก็โอ้แคคเกอร์ โอ้ดี โอ้โหโซออนได้ legend เยอะนะ step นี้ legend เยอะฮึบ โอ้ legend กี่ตัวเนี่ย อีก10ครั้งครับ สลับกันบ้างนะเรากดข้ามบ้างปึ้ง ฟูจิ step นี้ได้ legend 1 2โอ้โหจะได้นะใช้ได้ ไม่เป็นการเสียเวลากดปึ้งไคโด เอาไว้7เทพจนสลัดสีเขียวพี่ มีฮอกมาแล้วเย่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 ลอยเลยลอยเลย อย่างนี้ดีอย่างนี้ดี ถือว่าไม่เกลือ โอเคเดี๋ยว step นี้มาดูหน่อยอย่าได้รอบุกรอบุก รอบุกรอบุก มัดปึ้งโอ้โหคุกกี้เสียงทายโอ้ขยะโอ้ขยะขยะกว่าเดิมโอ้โหใครเนี่ย โอ้โหไม่ มาเซตเดียวกันอ้าวได้ซ้ำอีกอุนติ เฮ้ย step นี้ถือว่าใช้ได้นะอุ้ยโบอา โอ้โหรัวๆ1 2 3 4 5 6โอ้6ตัว regen สุดยอดเหลมออกง่ายนะครับผม regen ออกง่าย ไอดีใหม่ต้องเปิดเลยนะตู้แบบนี้ ถือว่าโคตรคุ้มคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้ว250เพชรนะฮะอย่าไปเสียดายกับตันคิด ไอโอ้โหกับปะโอ้โรบิน ใครเนี่ย มาแล้วแล้วเป็นใส่วิ่ง โอ้โห step นี้เกลือว่ะ โอ้ step นี้ step มี regen มาหน่อยเดียวฮะ2ตัว กดข้ามเลยพึ่ม โอ้โห regen เพียบเลยเฮ้ยเขาก็ได้เลเวล100อีกแล้วเย่เย่ เย่เห็นไหมตัวไหนที่ไม่ลอยนะตู้นี้แม่งตอบโจทย์จริงๆสำหรับ เอ๊บ แหม ต้องมาทำตู้10เพชรให้ดูนะสิ่งที่มันรู้ว่ามันคุ้มนะผม สันจิขายเอิบ พวกนี้ส่วนใหญ่ร้อยหมดแล้วนะครับโคล่า แต่ขาวดำมันไม่ค่อยมีนะมันเหมือนจะไม่มีเลยนะขาวดำ โอ้อันนี้ไม่ดีว่ะ อันนี้ไม่ดี ถ้าอย่างเงี้ยคือเกลือนะครับคือเกลือ โอเคมา เอ๊บเพชรเหลือ0แน่ๆนะ step นี้โอ้โหทองไม่ออกนะเอ้ยจินเบสวย สวยเลยจินเบ มาเจลแลนด์ไม่ต้องมาจินเบอีกรอบจินเบอีกรอบก็100แล้ว เพจวันโอ้โหใครอยากได้เพจวันนี้ได้หมดนะครับใครอยากได้เพจวันในตู้นี้ตอบโจทย์โอ้ยจินเบเล็กหนึ่งซับโซออนเห็นไหมจินเบถ้า100เราค่อยทำบูท3อะไรก็ว่าไปนะครับผมเลข3ครั้งครับขอรอบุกกับจินเบอย่างละตัวรู้เรื่อง รอบุกรอบุกอยู่ไหน รอบุกอยู่นี่โอ้ไม่ใช่อยู่นี่ยังไม่ใช่นะฮะฮึบและเป็นโอ้โหไม่ได้ โอ้เกลือ และโอ้จัดนะครับผม และเป็นมัดใส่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 มัดโอ้โหมันหล่อบุก ชิริวไม่เอาแล้ว โอ้โคล่าอิ่มๆจุกๆเหลือแค่2รอบขอรอบุกไม่ก็จินเบอย่างละตัวนะครับผมรอบุกรอบุกอยู่ไหนลุงตู่อยู่นี่ <laughs> เพลงบ้าอะไรไม่รู้โอเคมา รุยฮึบไม่มีทองสวยสายวิ่งไม่เอาสายหมัดหรือเปล่ารอบุกโอ้ยเดมันเต้ วิ่งและโอ้โหไม่ได้ขอกระได100แล้วแคคเกอร์100แล้ว สายหมัดสายหมัดอยู่ไหนอยากได้สายหมัด โอ้จิเบนเรียบร้อยครับผมเป็น101ตัว 101ตัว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 เพลงอะไรวะเนี่ย และเป็นรอบบุกหรือเปล่าอ้าวได้2ตัวดิอุ้ยยังจินเบพี่ลอยจินเบพี่ลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้วโอเคมาเหลือรอบุกครับผมรอบุกเราจะได้ไหมเนี่ย นะพูดนานแล้วนะรอบุกขอตัวเดียวพอนะครับอีกตัวหนึ่งเราก็100ทันทีนะโอเคมารอบุกรอบุกอยู่ไหนรอบุกอยู่ไหน รอบุก บุกถล่มโอนิงะชิมะเนี่ยแต่งให้วะไม่เอาฮึบเซลแบ็กเป็นไซโล และเป็นไซวิง และเป็นไซมาดโอ้ทรงทองอาคุบะ ไซมัดรอบุกรอบุกอยู่นี่อ๋อ มีเขา มีเขา ไซมัดยังมีรอบุกยังมีความวางโอเกาไข่ โอเกาไข่ ยังไม่หมดโอ้ย รอบุก รอบุกอยู่ไหนโอ้ยโลตัวท้าย ตัวท้าย สายหมัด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  สายหมัดสายหมัดสายหมัดโอมเพียง สายหมัด โคราชเราได้มาทั้งหมด 16,700 สุดยอด ตึง สุดยอดคือต้องบอกว่าตอนแรกมีเท่าไหร่ 5,000 ป่าวะ 5,000 มั้ง จำไม่ได้แล้ว <laughs> ตอนแรกมีประมาณ 5,000 ตอนนี้ได้ 16,000 โอ้โห ว้าว ทำบุตตันได้เพียบเลยนะครับผมโอเคคลิปนี้ต้องบอกว่าตู้นี้คุ้มมากๆนะ อย่าลืมเปิดกันทุกคนย้ำว่า ID ใหม่ ID ลอง ID ไก่ ID กาก ID ดี ID ไม่ดีคุณต้องเปิดแม่ดูดีครับเพราะนี่คือตู้สิบเพชรครับเจอกันไลฟ์หน้าเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ รอบุกไม่มารอบุกไม่มา